ก็คือการวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณ หลักการเหมือนกับการวิเคราะห์การถดถอยอย่างง่ายนะคะ ก็คือ การวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณ เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ความสัมพันธ์เหมือนกัน ระหว่างสิ่งที่เราต้องการพยากรณ์ มันมีสิ่งที่มีผลกระทบ แต่ว่ามันมากกว่าหนึ่งตัวแปร คราวที่แล้วเราเรียนแค่อะไรคะ ตัวแปรเดียวมี x เดียวนะคะ แต่ multiple regression หรือการวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณมี x ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวได้หมดเลยนะคะ มีตัวแปรมากกว่า 1 ตัวแปรขึ้นไป แต่ที่เราจะเรียนเราจะมี x แค่ 2 ตัวพอนะคะ พอแล้วนี้นะคะ แค่นี้เราก็ทำข้อสอบไม่ทันแล้ว 3 ชั่วโมงนะคะ ไม่ทัน ถ้าคนที่จะทำหมดทุกข้อนะคะ ใครได้เป็นอาจารย์คุมสอบวิชานี้ หยิบมาปุ๊บร้องไห้ก่อน ยังไงต้องนั่งถึงเที่ยงแน่นอน หมายถึงคนสุดท้ายยังไงก็คือออกหมดเวลาอยู่แล้ว ไม่มีคนสุดท้ายที่ออกก่อนเวลา 3 ชั่วโมงก็แทบจะไม่ทันละ ถ้าอยากรักษาสิทธิ์ของตัวเองเข้าห้องสอบให้ตรงเวลาถูกไหมคะ เข้าห้องสอบช้าก็มีเวลาที่เหลือช้า ทีนี้วันนี้เราจะเรียน multiple regression นะคะ เป็นการ วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรตามหรือค่า y จะมีแค่หนึ่งตัว แต่ x มีมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ แต่เราเรียนแค่สองตัวพอ ใช้หลักการเดียวกัน เวลาที่จะวิเคราะห์ ก็ต้องวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y เหมือนกัน แต่เราจะมี x เพิ่มขึ้นมา ปกติเราแค่หาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ใช่ไหมคะ ตอนนี้จะต้องหาความสัมพันธ์ระหว่าง x 1กับ y แล้วก็ x 2กับ y นะคะ การหาค่าความสัมพันธ์ เราไม่ได้หาแค่ความสัมพันธ์ระหว่าง x 1หรือ x 2กับ y เท่านั้น เราต้องรู้ด้วยว่าตัวแปรอิสระ ตัวแปรต้นเหตุ ตัวแปรสาเหตุ หรือตัวแปร x เนี่ยค่ะที่เรามีอยู่ มันมีความสัมพันธ์กันเองไหม ถ้ามันมีความสัมพันธ์กันเอง แสดงว่ามันส่งผลต่อกัน เช่น x 1ค่าของ x 1จะขึ้นหรือลงอาจจะขึ้นอยู่กับ x 2ด้วย ถ้าเกิด x 1กับ x 2มีความสัมพันธ์กันเองนะคะสมการที่เราจะใช้หาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ก็ใช้สมการเหมือนคราวที่แล้วค่ะ เหมือน simple regression แต่ตรงนี้ต้องระบุไปเลยว่าเป็นอะไรคะ x 1นะคะ x 1กับ y หรือ x 2กับ y เพราะว่าเรามี x ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะ อ่ะทีนี้ตรงนี้แก้นิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรด้วยกันเอง ระหว่าง x 1กับ x 2นะคะ นอกจากเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y แล้ว เรายังต้องดูด้วยว่าตัวแปรมันส่งผลซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะ โดยการหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระ หรือตัวแปรต้นกับตัวแปรต้นด้วยกันเองแก้ตรงนี้นิดนึงในนี้มันเป็น rxy ใช่ไหมคะ ก็เป็น x 1กับ x 2นะคะแต่ตรงสมการนี้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้สมการ regression ก็จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะคะ ของเดิมนะคะ เรายังคงใช้โมเดลที่เป็นของกลุ่มตัวอย่างอยู่ เพราะเราไม่สามารถมีข้อมูลได้ทั้งหมด หรือเอาข้อมูลมาทั้งหมดในการที่จะใช้พยากรณ์นะคะ เราก็เลยใช้เป็น sample model y hat ของเดิมก็คือเท่ากับ b 0บวก b 1 x ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามี x 2 ตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังมีสิ่งที่เป็นคู่กัน 2 คู่ b 1กับ x 1 b 2กับ x 2นะคะ สมการเป็น y hat เท่ากับ b 0บวก b 1 x 1แล้วก็บวกด้วย b 2 x 2ความหมายเหมือนเดิมนะคะ ความหมายเหมือนเดิม ค่า b 0ก็คือเป็นค่า x กรณีค่า y ในกรณีที่ x เป็นอะไรคะ ค่า b 0เดิมกรณีที่ x เป็น0ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น x ทุกตัวที่เรามีที่เป็นตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระทุกตัวเป็น0ทั้งหมดนะคะ b 0อธิบายกรณีที่ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ ตัวแปร x ที่เรามีอยู่ทั้งหมด มีค่าเท่ากับ0 y จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ค่า b 0ที่เราหาได้ก็คือค่า y ในกรณีที่ทั้ง x 1และ x 2เป็น 0 ส่วนค่า b 1 b 1อยู่คู่กับตัวแปร x 1 b 2อยู่คู่กับตัวแปร x 2เวลาอธิบายเป็นคู่ของเดิม b 1อธิบาย x กรณีที่ x เปลี่ยนแปลง 1 หน่วย y จะมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตอนนี้มันก็ยังคง concept เหมือนเดิม เพียงแต่อธิบายแค่ x 1ตัวเดียว b 1อธิบายกรณีที่ x 1มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลง 1 หน่วย ค่า y จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ค่า b 1ที่คำนวณได้มันคือค่า y ในกรณีที่ x 1เปลี่ยนแปลง 1 หน่วย ค่า b 2ที่เกิดขึ้นก็คือค่า y ในกรณีที่ x 2มีการเปลี่ยนแปลง 1 หน่วย b 1และ b 2เครื่องหมายที่เกิดขึ้นก็ยังบ่งบอกความสัมพันธ์ได้เหมือนเดิม ถ้า b 1นะคะ เป็นบวก แสดงว่า x 1กับ y สัมพันธ์กันแบบไปด้วยกันทิศทางเดียวกัน ถ้า b 1ติดลบ x 1กับ y สัมพันธ์ทิศทางตรงกันข้าม b 2เหมือนกัน เครื่องหมาย b 2ก็อธิบายได้แบบเดียวกับ b 1เหมือนกัน แต่ b 2เป็นการอธิบาย x 2กับ y นะคะ เวลาที่อธิบาย b 1กับ b 2ตัวแปรอีกตัวหนึ่งมันจะไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเรากำลังอธิบาย x 1อยู่ x 2จะคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเคลื่อนไหวอยู่เหมือนเดิม ถ้าเรากำลังอธิบาย x 2 x 1ก็คงเดิม ถ้าเราเข้าใจ simple regression multiple ก็ไม่ยากนะคะ เวลาที่อธิบาย เพียงแค่แยกเฉพาะตัวแปรแยกเป็นคู่ นะระบุไปว่าเป็น x 1กับ x 2อ่ะแต่ว่าสมการที่ใช้หาค่าตัวแปรจะไม่เหมือนกันกับ b 0กับ b 1ใน simple regression นะคะ b 0หาได้จากสมการตามนี้เลยนะคะที่อยู่ในกรอบสีเหลือง b 1อันนี้เป็นสมการสำหรับการหาค่า b 1นะคะ ส่วนในกรอบสุดท้ายก็คือสมการสำหรับการหาค่า b 2สูตรมีให้ ด้านหลัง ของข้อสอบแต่หยิบมาเองนะคะ ทุกคนต้องเลือกมาเองว่าอันไหนคือสูตร b 0 b 1 b 2มันไม่มีอะไรกำกับ เข้าใจไหมคะ ตอนนี้เรามีบอกว่า b 1หาได้จากตรงนี้ แต่เวลาที่เราเจอข้อสอบทุกอย่างมันจะเป็นสมการออกมา เราต้องหยิบเอาเอง ใครจะใช้หลักการไหนในการจำต้องไปมีเทคนิคเอาเองนะคะ ทีนี้3สมการนี้นะคะ ตรงนี้1 2 3ถ้าไปโผล่อยู่ข้างหลังข้อสอบ เวลาที่เราจะเลือกใช้ว่าอันไหนเป็นสมการ b 1สมการ b 2หรือสมการ b 0สังเกตจากตรงไหนดี ตรงไหนดีคะ มันถึงจะง่ายสำหรับชีวิตเรา สังเกตจากด้านหลังค่ะ ด้านหลัง หรือใครจะอยากสังเกตจากด้านหน้าดีคะ ตัวแปรเยอะๆ อะไรก็ตามที่มันมี x 1อยู่ บอกแล้วว่า x 1คู่กับอะไรคะ b 1 x 2คู่กับ b 2อ่ะถ้ามี x 1 x 1อธิบาย y อยู่แล้วถูกไหมคะ x 1อธิบาย y x 2ก็อธิบาย y สมการมันก็มีเฉลยอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ x 1อยู่คู่กับ y แสดงว่ามันเป็นสมการของ b 1ถ้าเจอ x 2ก็เป็นสมการของ b 2แค่นี้เองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นสมการของ b 0นะเพราะว่า b 0ก็คืออธิบาย y กรณีที่ x เป็น0ไม่มีตัว x อยู่ข้างหลัง มันก็ตามความหมายของค่ามันแหละค่ะ สมการที่เกิดขึ้นเนาะ ได้ไหม อ่ะก็ไปหาเทคนิคในการ จำของตัวเองเอาเองเนาะจะจำแบบนี้หรือมีแบบอื่นก็เลือกเอานะคะ ได้หมด ขอให้เราเอามาใช้ให้ถูกทีนี้เรามาดูโจทย์นะโจทย์นะคะเป็นโจทย์ที่สืบเนื่องมาจากโจทย์ simple regression คราวที่แล้วเราบอกว่าเราอยากทำอะไรคะพยากรณ์ยอดขายรถใช่ไหมคะเรามีตัวแปรอยู่หนึ่งตัว ที่มันส่งผลกับค่าพยากรณ์ก็คือปริมาณการผลิตรถทีนี้เขาบอกว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกที่ส่งผลกับยอดขายนะคะ เขาบอกว่า GDP ก็น่าจะมีผลกับการพยากรณ์ยอดขายด้วย งั้นตอนนี้เรามีตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์อยู่ทั้งหมด2ตัว นะคะ2ตัว ตัวแปรแรกเป็นตัวแปรที่เราเคยวิเคราะห์แล้วใน simple regression ตอนนี้เราเพิ่ม GDP ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งทีนี้ก่อนที่เราจะทำการพยากรณ์สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรทั้งสองตัวแปร สมมุติว่าเรายังไม่เคยเจอโจทย์นี้มาก่อน เราก็ต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างอะไรคะตัวแปร x1 ก็คืออะไรคะการผลิตรถปีก่อนกับการพยากรณ์ยอดขายตัวแปร x2 ก็คืออะไรคะ GDP กับการพยากรณ์ยอดขายเสร็จแล้วยังไม่จบแค่นั้นเรายังต้องดูว่าตัวแปร x1 กับ x2 มีความสัมพันธ์กันไหมก็คือปริมาณการผลิตรถกับ GDP สัมพันธ์กันหรือเปล่าเราต้องหาทั้งหมดความสัมพันธ์ทั้งหมด3ค่าหลังจากนั้นเราถึงจะทำอะไรคะ หาค่า อธิบายค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ก็คือค่าที่เราหาได้นั่นแหละค่า r หลังจากนั้นเราก็ทำอะไรคะ สร้างสมการถดถอย การสร้างสมการถดถอยก็คือเราต้องหาค่าอะไรคะสัมประสิทธิ์การถดถอยก็คือ b0 b1 b2 ออกมาเราถึงจะสร้างสมการได้หลังจากที่เรามีสมการแล้วเราถึงจะทำการพยากรณ์